โอเคครับผมสวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับกลับมาพบกับ channel ดีๆอีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Mitsubishi Cedia นะครับผม นะ โอเคเดี๋ยวผมพาเข้านะครับ บางคน ยังเข้าไม่เป็นนะครับนะ โดยเข้ามาแล้วมันจะสแกนเลข Chassis Auto นะครับ ซึ่งรถที่ไม่มีกล่อง e-tag เนี่ยมันจะไม่เจอนะครับ เรากดยกเลิกไปนะครับ ก็ไททันนะ ถ้าเป็นไททันนะครับ ที่ยังไม่มีกล่อง e-tag นะครับ ผมแนะนำให้ Vehicle Information นะครับ ให้เลือกพวก Market นะครับ เป็นตลาดอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เลือก Type เลือกตรงนี้ให้ครบนะครับ ส่วน Cedia เนี่ย System Selection ก็ได้นะครับ แล้วก็ PGM ไม่ใช่ P MPI GDI นะครับ ตกลง ซึ่งถ้าเราเข้ามา System Selection แล้วเลือกตรงนี้ใช้เวลานะครับผมรอสักครู่ โอเค อย่างนี้ก็คือเจอระบบนะครับผม System ID ตกลงไป Read for code ดู มี TPS กับ Injector นะครับสำหรับโค้ดปัญหาในตัว Cedia นะครับ เดี๋ยวเราลอง start เครื่องดูนะครับ โอเคนะครับ ไฟไม่โชว์แต่มีโค้ดนะครับ เพราะว่าเราถอด ตรงนี้อยู่นะครับ TPS ก็คือ Throttle Position Sensor นะครับ เดี๋ยวเราลอง read ค่า เดี๋ยวเรา read มาหมดเลยนะครับ รถรุ่นเก่าค่าไม่ละเอียดนะครับ ถ้าใหม่ๆ รถรุ่นใหม่ๆ ค่าจะละเอียดนะครับ เราดึงมาหมดเลย แบตเตอรี่ voltage boost เดินเบาก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็คือ map coolant crank รอบสูงนะครับตอนนี้ หัวฉีดก็ปกติน่าจะอยู่มัน 2.3 2.4 นะครับ จ่าย นะครับ รอบเร่งนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป Actuation Test ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไป สั่งกระตุ้นดูRadiator Fan โอเค ดูสั่งกระตุ้น พัดลมนะครับ เดี๋ยวผมกด สั่งกระตุ้นพัดลมนะครับผม กด cancel นะครับ หยุดทำงานนะครับผม สั่งกระตุ้นใหม่นะครับ โอเคครับผม จบการรีวิวเท่านี้นะครับผมใน Cedia นะครับผมครับ